มาดูต่อนะครับ ครับที่แล้วเราทิ้งไว้ที่บทนี้นะครับเห็นท่านมีอย่าเคลิ้มใจตามนะครับวันนี้ก็มาดูต่อในอีกบทที่เหลือจะได้จบเนื้อเรื่องนะครับ บทต่อไปนะครับมาจากบทที่231ในเล่มเต็มนะครับบทนี้กล่าวถึงพระคุณครับดูดิ คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้างนักเรียนจะเห็นว่าอาขีดกาด เป็นคำเดียวกันเพียงแต่ ฉีกคำเพื่อให้มันลงตามฉันทลักษณ์นะครับแต่เวลาอ่านเราจะไม่เว้นวรรคนานเหมือนวรรคอื่นเราจะอ่านเป็น คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างสิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู้สาครนะครับ เขาพูดถึงพระคุณครับลูกคำว่าคุณเนี่ยก็คือพระคุณ พระคุณแรกคือ พระคุณ ของแม่ หนาหนักเพียงหนักหนาหนาหนักสลับคำกันได้ นะครับ หนาหนักเพียงเพียงคำนี้ แปลว่าเหมือนครับเป็นอุปมา หนักหนาหมายถึงว่า มาก นะครับหนักหนาคือมากพระคุณของแม่เนี่ยมากเหมือนกับพระสุธาพระสุธาแปลว่าแผ่นดิน นะครับคุณบิดรดุจอากาศกว้างคุณของพ่อพระคุณของพ่อนี่เป็นไง พระคุณของพ่อเนี่ยดุจคือเหมือนกันนะครับใช้เปรียบเทียบเหมือนกันดุจอะไรลูกอากาศที่กว้างใหญ่ไพศาลคุณพี่พ่างพระคุณของพี่คนเป็นพี่ย่อมมีพระคุณต่อน้องนะครับพ่างคำนี้แปลว่าเหมือนบางคนบอกว่าพี่หนูเห็นทะเลาะกับหนู เอ้ยเดี๋ยวดูตอนโตดิ เลือดย่อมข้นกว่าน้ำนักเรียนจำครูไว้นะครับสิขราสิขรามาจากคำว่าสิขรหรือสิงขรแปลว่าภูเขาหรือภูผาเมรุมาตรนะครับเขาพระสุเมนทองเมรุมาตรนะครับมาตรแปลว่าทองเมรุก็คือเขาพระสุเมนนะครับ ก็คือเป็นหลักให้น้องนั่นเองนะครับคุณพระอาจารย์อ้าง อาจารย์ก็คือครูอ้างก็คือเปรียบเทียบได้ก็คือเปรียบเหมือนนั่นเองนะครับเปรียบสู้ อ้างอาจสู้สากลเปรียบสู้ได้เหมือนกับอะไรลูกสายน้ำที่ไหลมาไม่มีวันหยุดนะครับแสดงว่าเขาเปรียบพระคุณอยู่4บุคคล 1. พระคุณแม่ ว่า เยอะมากเหมือนกับแผ่นดิน 2. พระคุณของพ่อนี้กว้างเหมือนอากาศ พระคุณที่3คือพระคุณของพี่นี้เป็นหลักเหมือนกับเขาพระสุเมรุ พระคุณของ อันที่4คือพระคุณของครูบาอาจารย์นี่ก็เปรียบเหมือนกับสายน้ำไหลสาครแปลว่าสายน้ำนะครับจริงๆคำว่าเปรียบพระคุณของครูเหมือนสายน้ำเนี่ยแม้แต่บทไหว้ครู ของศิลปะภาคใต้อย่างเช่นโนราเนี่ยเขาก็เปรียบพระคุณครูเหมือนกับสายน้ำนะ บทนี้มีอยู่ว่า คุณเอ๋ยคุณครูหนักเหมือนฝั่งน้ำพระคงคา ขิ้นขิ้นจะแห้งยังไหลมาไม่รู้สิ้นไม่รู้สุดคำว่าขิ้นขิ้นคือเกือบที่จะแห้งละแต่ก็ไหลมาไม่มีที่สิ้นสุดเขาเปรียบอย่างนี้นะบทไหว้ครูนะครับแสดงว่าบทนี้เขาเปรียบ พระคุณอยู่4บุคคลตามที่อ้างไปนะครับต่อมาบทต่อไปนะครับก้านบัวบอกลึกตื้นชลธารมารยาส่อสันดานชาติเชื้อโชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ ย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดิน เขาใช้คำว่าก้านบัวนะเรียนดูรูปดิ ก้านบัวนี่เราจะเห็นว่า บัวดอกนี้ก้านยาวประมาณนี้ แต่ไปอีกที่หนึ่ง ก้านอาจจะแค่นี้หรืออีกที่หนึ่งอาจจะก้านแค่นี้ก็ได้ เราได้ข้อสังเกตว่าไงบัวเนี่ยเวลามันเบ่งบานดอกมันบานเนี่ยเห็นไหมถ้ามันอยู่ใต้น้ำมันจะไม่บานมันจะบานก็ต่อเมื่อพ้นน้ำถึงจะเบ่งบานแสดงว่าก้านบัวของมันเนี่ย จะยาวจะสั้นก็คือมันต้องอยู่ที่ว่าบริเวณนั้นน่ะน้ำลึกหรือตื้นแสดงว่าก้านบัวก็สามารถบอกความลึกความตื้นของแม่น้ำที่มันขึ้นได้ เขาก็เลยแต่งว่าก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร ก้านบัวสามารถบอกความลึกความตื้นของ แม่น้ำลำคลองได้ มารยาทส่อสันดาน คำว่าส่อก็คือบ่งบอก มารยาทของคนก็บ่งบอกถึงสันดานชาติเชื้อชาติเชื้อนิด่าเจ็บมากหมายถึงวงตระกูล นะ การดูแลสั่งสอน การดูแล สั่งสอนของวงตระกูล ของวงตระกูลแสดงว่าเขาจะเปรียบเทียบว่าก้านบัวมันบอกความลึกตื้นของแม่น้ำที่มันขึ้นได้ฉันใดมารยาทก็บ่งบอกถึงการอบรมเลี้ยงดูของวงตระกูลได้ฉันใดก็ฉันนั้น นะครับโชดฉลาด โฉด แปลว่าโง่ จะโง่หรือจะฉลาดเพราะคำขาน คำขานหมายถึงคำพูด คนเราเนี่ยจะโง่จะฉลาดเนี่ยดูได้จากคำพูดเป็นสิ่งที่ควรรู้นะครับหย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดิน หย่อมหญ้าคือหญ้าหย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อ บริเวณไหนที่หญ้ามันแห้งตายเหี่ยวตายมันก็บ่งบอกว่าดินบริเวณนั้นเป็นไงบอกร้ายแสลงดินบ่งบอกได้ว่าดินตรงนั้นมันไม่ดี นะครับ แสดงว่ามันเหมือนเขาจะเปรียบเทียบสิ่งที่เห็นมันบ่งบอกอะไรนะครับเช่นก้านบัวบอกความลึกตื้นของแม่น้ำได้มารยาทก็บ่งบอกถึงการเลี้ยงดูได้จะพูดจะจาก็อยู่ที่คำพูดโง่ฉลาดอยู่ที่คำพูด หย่อมหญ้าก็เหมือนกันถ้าตรงไหนหญ้าที่แห้งดินตรงนั้นก็ไม่ดีบ่งบอกได้ถึงดินโอเค นะครับ ต่อมา โคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ได้ คนเด็ดดับสูญสังขารร่างเห็นไหมเขาจะขีดอีกแล้ว แปลว่าสังขารคำเดียวกัน เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี โค หมายถึงวัว ควายก็หมายถึงควายนั่นแหละวายชีพ ตายไป สิ่งที่เหลืออยู่เราจะได้อะไรของมันเขาหนัง หนังของมันนำมาทำตัวหนังตะลุงก็ทำจากหนังวัวหนังควายเหมือนกันนะหนังวัวรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือว่าเอามาทำเป็นเครื่องดนตรีก็ใช้หนังใช่ไหมแบบนี้นะครับเขามาเป็นเครื่องประดับนะครับแสดงว่าวัวควายเมื่อตายไปเนี่ย สิ่งที่เหลืออยู่ไว้บนโลกมนุษย์คือเขาหนังถ้าช้างตายไปก็งา แบบนี้นะครับงาช้างนี่มีมูลค่านะครับเป็นสิ่งเป็นอันยังตกคำว่าเป็นนะครับเป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ไซ หมายความว่าเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ คนเด็ดดับศูนย์เด็ดดับศูนย์แปลว่าซี่เบ้งลูกตายแต่คนตายไปนี่ศูนย์สิ้นแม้กระทั่งอะไรลูก สังขารร่างกายนั่นเอง สังขารร่างกายเขาเอาไปเผาบ้างล่ะฝังบ้างล่ะใช่ไหมเป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดีมีเหลืออยู่แต่ชื่อเสียงที่ฝากไว้ทั้งเรื่องที่ไม่ดีและเรื่องดี เขาเปรียบเทียบ วัวควายพอตายไปจะเหลือเขาหนังแต่คนเรานี่ตายไปเหลือแต่คุณงามความดีกับสิ่งที่ไม่ดีเคยทำไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ง่ายๆนะครับเป็นแบบนี้ อ่ะต่อมา น้ำใช้ใส่ตุ่มตั้งเต็มดี น้ำอบอาอินทรีย์อย่าพร่อง น้ำปูนใส่เต้ามีอย่าขาด น้ำจิตอย่าให้ข้องขัดน้ำใจใคร เขาเปรียบเทียบน้ำอยู่4อย่างลูกน้ำใช้ น้ำอบอา น้ำปูนน้ำจิต เขาเล่นคำซ้ำเห็นไหมน้ำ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  น้ำใช้ใส่ตุ่มตั้งเต็มตีคือคนสมัยก่อนเวลาไปบ้านใครเนี่ยก็จะล้างเท้าเหมือนตุ่มเนี่ย ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือน้ำกินก็เหมือนกันต้องใส่ตุ่มไว้แต่ไม่พอไปบ้านเขาก็ยกน้ำมาให้แล้วไม่มีน้ำให้เขากินนี่จะมีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนเขาจะถือมากอะนะครับน้ำใช้ใส่ตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำไว้เต็มตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่ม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 ใส่น้ำนั่นแหละคือใส่น้ำใช้ก็มีอย่าให้ขาดใส่ไว้ให้เต็มตลอดน้ำที่สองคือน้ำอบอาอินทรีย์อบอาอาคำนี้แปลว่าอาบคือน้ำที่ใช้อาบ อินทรีย์แปลว่าร่างกาย นะมลายสิ้นทั้งอินทรีย์นะครับตายหมด ไม่เหลือแม้แต่ทั้งร่างกายอินทรีย์แปลว่าร่างกายไม่ใช่นกนะครับในความหมายตรงนี้มันหมายถึงร่างกายน้ำอาบก็อย่าให้พร่องพร่องคำนี้เป็นโทโทษมาจากคำว่า พร่องแปลว่าขาด นะพร่องมันเนย พร่อง ไม่ใช่พอง <laughs> พร่องนะครับแปลว่าขาดก็คืออย่าให้หายอย่าให้หมดอย่าให้ขาด นะครับแต่ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งโทไงลูกเขาเลยแปลงเอกเป็นโทพร่องก็เลยต้องเขียนอย่างนี้เข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจพร่อง <laughs> โอเคต่อมาน้ำปูนใส่เต้ามีอย่าขาดน้ำปูนคือคนสมัยก่อน สิ่งที่รับแขกคือเชี่ยนหมาก น้ำปูนก็คือปูนที่ใช้กินหมากนะครับใส่เต้ามีอย่าขาดเต้าเต้าคำนี้หมายถึงตลับ ตลับที่ใส่ปูนเคยเห็นใช่ไหมบ้านใครยังมีคุณยายคุณย่าคุณตาคุณปู่แบบเนี้ยอย่าให้ขาด ต้องใส่ไว้ให้ตลอดนะครับต่อมาน้ำที่สี่น้ำจิตอย่าให้คล่องขัดน้ำใจใครน้ำจิตก็คือ น้ำอะไรน้ำใจ น้ำใจก็อย่าไปเที่ยวขัดข้องหมองใจขัดน้ำใจคนอื่นก็เปรียบอยู่สี่น้ำ น้ำใช้ใส่ให้เต็มน้ำอบอาอย่าให้ขาดน้ำปูนก็อย่าให้ขาดน้ำใจก็อย่าไปเที่ยวขัดน้ำใจใครพูดถึงน้ำอยู่สี่อย่างนะครับต่อมา บทต่อไปครับเพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจหายากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา หมายความว่าไงเพื่อนกิน เพื่อนกินคือเพื่อนที่คบเราเพื่อกิน มิตรเทียมว่างั้นอะ มิตรเทียมไม่ใช่เพื่อนแท้ นะ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงนี้มันอยู่กับเราเพื่อผลประโยชน์เมื่อเรานี้สิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนีแหนงหนีแปลว่าหายไปเขาก็จากเราไป หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้เป็นเพื่อนประเภทที่หาง่ายมากเพื่อนประเภทนี้ ต่อมาวรรคที่สองคือเพื่อนตายอันนี้คือมิตรแท้ มิตรแท้เห็นไหมเพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจชีวาคำเดียวกันแต่เพื่อนที่เป็นไงสามารถตายแทนได้ อาจคำนี้หมายถึง อาตมะหรืออาตมาหมายถึงตนเองพระจะแทนตนเองเห็นไหมเพื่อนที่ตายแทนตัวเราเนี่ยเป็นไงหายาก หายากมาก ฝากผีไข้คือคอยช่วยเหลือยากแท้จักหาเป็นสิ่งที่หายากแต่เป็นไงจักหาคือควรหาให้ ได้ ควรหาให้ได้ เขาเปรียบเทียบ พูดง่ายๆก็คือว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก ท่านเรียนดูดิเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเฮ้ยครู แล้ววรรคหน้าเขาเว้นวรรคเหรอ เพื่อนกิน เห็นไหมแล้วเว้นวรรคหาง่ายเว้นวรรคเพื่อนตายเว้นวรรคหายากเว้นวรรคอีก เขาเว้นวรรคหมดเลยโครงประเภทนี้ นะครับเขาจะเรียกว่า โครงสี่สุภาพนั่นแหละถูกนะครับแต่ว่าเขาจะเรียก แบบเฉพาะว่าโครง กระทู้โครงกระทู้หมายความว่าถ้าเราอ่านเฉพาะพยางค์หน้าที่เขาเว้นวรรคก่อนเว้นวรรคของแต่ละบาทเนี่ยมันจะได้ ข้อความหรือใจความสำคัญเห็นไหม เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเป็นแบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่าโครงกระทู้จะนิยม แต่งเป็นชื่อก็ได้อย่างเช่น พจน์ผู้มากด้วยคำพูดจนัน หันหูรูดมากได้ พรหม คุ้มครอง ทุกวัน สง น้ำไม่ให้ไข้ อยากแท้จ้ะพออ่านก็เป็นพจนันพรหมสงฆ์ประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างแบบประมาณนี้เขาเรียกว่าโครงกระทู้ข้อสอบมันต้องออกข้อนึงแหละคำประพันธ์ในข้อใดจัดเป็นโครงกระทู้ <laughs> คงกระทูก็สังเกตดิดิ่งลงมาจะได้ใจความสำคัญง่ายๆไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับโอเคอ่ะต่อมา บทสุดท้ายของเรื่องแล้วเนาะ โอเค อ่อนหวานมารมิตรล้นเหลือหลาย หยาบบ่มีเกลอกรายเกลื่อนใกล้ ดุจดวงสสิฉายดาวดาดประดับนา สุริยะส่องดาราไร้เพื่อร้อนแรงแสงตรงนี้เพื่อนะครับ พอพานนะเพื่อร้อนแรงแสงบทนี้แปลว่าอ่อนหวานมารมิตรล้น คนที่มีกิริยาอ่อนหวาน ไม่ขี้โกรธ มารคำนี้แปลว่ามีมิตรล้นเหลือหลายหมายความว่าเป็นไงมีเพื่อนเยอะนะครับหยาบบ่มีเกลอกลายเกลื่อนใกล้แต่คนที่มีนิสัยหยาบกระด้างบ่มีแปลว่าไม่มีไม่มีเพื่อนนี้อยู่ใกล้ ดุจดวงดุจคำนี้แปลว่าเปรียบเทียบเปรียบเหมือนกับดวงสสิ สสิคือดวงจันทร์ดวงจันทร์ขึ้นฉายส่องแสง ดาวดาดประดับนาหมู่ดาวก็เป็นไงขึ้นมาเป็นเพื่อน สุริยะส่องสุริยะตกสระอะนะครับสุริยะหมายถึง ดวงอาทิตย์ ขึ้นส่องดาราไร้ ดาราก็คือดวงดาวก็ไม่มีดวงดาว เพื่อร้อนแรงแสงเพราะเขาร้อนแสงของดวงอาทิตย์แต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกแต่เขาเปรียบเทียบว่าดูง่ายๆก็ดูจากดวงจันทร์เวลาขึ้นยังมีหมู่ดาวมาเป็นเพื่อนเลย แต่ดวงอาทิตย์ขึ้นกลางวันร้อนก็ร้อนไม่มีดาวมาเป็นเพื่อนก็เปรียบเสมือนดวงจันทร์เนี่ย เป็นคนที่มีนิสัยอ่อนหวานก็จะมีเพื่อน แต่ถ้าดวงอาทิตย์ก็เปรียบเสมือนคนที่หยาบกระด้างก็ไม่มีใครเข้าใกล้เขากลัวเดือดร้อน อะไรทำนองนั้น นะครับ โอเค อ่ะคราวนี้ศึกษาเนื้อหาจบแล้ว ต่อไปเรามาวิเคราะห์คุณค่าจากเรื่องกันบ้าง นะครับคุณค่าจากเรื่องกันบ้างนะครับ วันนี้นี่ขอจบไว้ที่คุณค่าด้านเนื้อหาและสังคมส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาดูเรื่องวรรณศิลป์นะครับคุณค่าเรื่องสังคมที่เราได้เนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ คุณค่าด้านสังคมนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนพูดง่ายๆว่าโคลงโลกนิติเนี่ยมันเป็นกระจก ส่องให้เห็นพฤติกรรมความเป็นมนุษย์ที่ส่งผลต่อเพื่อนต่อผลต่อสังคมในการใช้ชีวิตในการครองเรือนหรือดำรงตนให้มีความสุขอย่างถูกต้องทำนองครองธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อหาด้านสังคมเนี่ยสอนเยอะมากสอนในเรื่องของการอะไรลูกการทำความดี นะครับการอะไรอีกการรู้จักประมาณตนใช่ไหมนกน้อยคนน้อยแต่พอตัวนะครับตรงนี้นักเรียนเขียนเองได้เลยนะครับรู้จักการประมาณตนนะครับรู้จักคบเพื่อน ใช่ไหม ให้พิจารณาตนเองนะครับไม่ทำตามอย่างเพื่อนแล้วก็สอนให้มีความกตัญญูอะไรเหล่านี้นะครับมันคือคุณค่าด้านสังคมได้หมดถ้าเขียนเป็นข้อๆมีอะไรบ้างลูก สอนให้ พิจารณา ตนเองนะครับสอนอะไรอีกบ้างสอน ให้ สอนเรื่องการคบเพื่อน เรื่องการคบ เพื่อน สอนเรื่อง การ ประมาณตน สอนเรื่อง ความ กตัญญู9 ล9ตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะคราวนี้ การบ้านของลูกนะครับ นี่ด้านวรรณศิลป์นักเรียนลองวิเคราะห์ นะครับวรรณศิลป์คนละบทบทไหนก็ได้นะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับคราวนี้เราก็ต้องทบทวนก่อนว่าวรรณศิลป์นี่มีอะไรบ้างแล้วนะเราวิเคราะห์กันอยู่3อย่างบอกแล้วว่าวรรณศิลป์ใช้เรื่องเดิมตลอดนะครับใช้เรื่องเดิมตลอดเลยนะ3อย่างคือ1รสเสียง 2รสคำทวนสิ3รส ความ หมาย รสคำนี้มีอยู่3อย่างถูกไหมครับมีอยู่3อย่าง 1เล่น สัมผัส อักษร 2เล่น สัมผัส สระ 3เล่นเสียงวรรณยุกต์เราลองดูตัวเองนะว่าเราอะ นึกออกไหมเวลาครูพูดถ้านึกออกแสดงว่าเรื่องที่ผ่านมาเราโอเค นะสัมผัสอักษรนี่เป็นไงแล้วนะพยัญชนะต้นเหมือนอย่างอื่นไม่เหมือน จำได้ใช่ไหมเปิดสมุดทบทวนนะต่อมาสัมผัสสระสระเหมือนมาตราตัวสะกดเหมือนแต่อักษรต้องไม่เหมือน ต่อมาเล่นเสียงวรรณยุกต์เหมือนหมดทุกอย่างเลยยกเว้นเสียงวรรณยุกต์ นะครับต่อมารสคำเราก็วิเคราะห์อยู่3อย่างเหมือนกัน 1. การเล่นคำซ้ำ 2. การเล่นคำพ้อง 3. การเล่นคำ ไวยพจน์ นะครับ ส่วนรสความหมายนี้มีอยู่10อย่างใช่ไหม10อย่างมีอะไรบ้างแล้วนะอุปมา อุปมา อุปลักษณ์ สัทธพจน์ อติพจน์ อวพจน์ บุคคลวัต สัญลักษณ์ นามนัย ปฏิภาค แล้วก็ ปฏิ ปุจฉาแต่เรื่องนี้ที่มีมากนี่คืออะไรรู้ไหม อ่ะอุปมา คำซ้ำ คำไวยพจน์ สัมผัสอักษรสัมผัสสระ เนี่ยที่ครูวงไว้นี่มีเยอะมาก นะครับมีเยอะมากเพราะฉะนั้นให้นักเรียน ทบทวน นะครับความหมายของสิ่งเหล่านี้ก่อน อุปมาเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนสิ่งหนึ่งดุจดังราวกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าอุปลักษณ์คำเปรียบเทียบจะมีอยู่2คำคือคำว่าเป็นกับคือ นอกนั้นเป็นอุปมาหมด สัทธพจน์เลียนเสียงธรรมชาติอติพจน์ช่วยตอบด้วย กล่าวเกิน ความจริงเยี่ยมอวพจน์กล่าวน้อยความจริงน้อยกว่าความเป็นจริง บุคคลวัตไม่ใช่คนแต่มีอาการเหมือนคน สัญลักษณ์สิ่งแทนใช่ไหมดอกไม้ แทนผู้หญิงใช่ไหมนามนัยจุดเด่นปฏิภาค ขัดแย้งแต่ลงตัวปฏิปุจฉาถามแต่ไม่ต้องการคำตอบนะครับไม่ต้องการคำตอบอ่ะการบ้านวันนี้ให้ลูก วิเคราะห์วรรณศิลป์ บทใดก็ได้1บท บทใดก็ได้1บทจากเนื้อหา13บทแล้วเลือกมา1บทนะครับนักเรียนก็เขียนบทประพันธ์ก่อนเช่น นกน้อย ขนน้อย แต่ พอตัว รังแต่ง จุเมียผัว อยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนหัวภัยเพิด ทำแต่พอตัวไซอย่าให้คนหยันใช่ไหมแล้วก็ให้วิเคราะห์ ให้เราเขียนวิเคราะห์3ส่วนเมื่อกี้ที่เป็นตารางอะ รส เสียง รสคำ รสความหมาย เป็นยังไงอธิบายมาตามแบบฝึกในเอกสารที่ครูเคยให้ทำนะครับแต่ก่อนที่ไปเป็นแบบนั้นเราจะต้องวิเคราะห์ก่อนอ่ะรสเสียงมีอะไรบ้างแล้วนะ เสียงสัมผัสสระเป็นยังไงแล้วนะโยงไปโยงไปสัมผัสวงกลมจำได้ไหมถ้ารสเสียงสัญลักษณ์ของมันเราจะใช้แบบนี้ ถ้ารสคำเราจะใช้ขีดเส้นใต้ นะครับแต่ถ้ารสแห่งความหมายเราจะใช้การวงกลมใช่ไหมกลับไปดูเอกสารการวิเคราะห์วรรณศิลป์นะครับแล้วเขียนแบบนี้1บทพอแล้วครั้งหน้าเรามาเฉลยกันว่าบทไหนมีอะไรบ้างนะครับโอเค